สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ ของวันที่นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะเอา หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเราชมกันเลยนะครับรอบเที่ยงมีอะไรบ้างนะครับ901นะครับเน้นที่9กับ0รอง1นะครับ9202นะครับ9202 9303นะครับ9404 9505 9606นะครับ ส่วน1นะครับถ้า1มาก็คู่กับ456นะครับตามนี้นะครับ456นะครับ เรา มาเลือกเอากันนะครับ ขอเลือกที่9เด้อ9ตรงนี้นะครับ9ตรงนี้นะ อันนี้1ตัวรองนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ9รูดวิ่งนะส่วน0กับ1เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับรูดวิ่งอันนี้คือชุดวินนะครับตามนี้เลยนะครับ เน้นที่9ก็เอา9ไปใช้นะครับรูดวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ9229 9339 9449 9559 9669นะครับ ระวังมัน9009ล่ะประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแบบด่วนๆอยู่เนาะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ